你好七月十六号星期天สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ วันหวยออกใช่ไหมคะ แต่เศร้าจังเลยนะคะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้เอาขึ้นบทที่ สิบห้า ในเรื่องของเป็นบทที่ สิบห้า chapter หนึ่ง เรื่องของเนื้อเรื่องชื่อเรื่องว่าทำความเข้าใจคำศัพท์โภชนาการภาษาจีนกันค่ะ ภาษาจีนเรียกว่า เหลียวเจี๋ยหยิงหยาง หยิงหยางเฉิงเฟินเซิงฉือ เหลียวเจี๋ยหยิงหยางเฉิงเฟินเซิงฉือ ทำความเข้าใจคำศัพท์โภชนาการภาษาจีนค่ะ อ่ะ อันแรกเลยนะคะ อย่าง อย่างเฟิน คำแรก อย่างเฟิน แปลว่า โภชน เอ้ย อย่างเฟิน แปลว่าสารอาหาร อย่างเฟิน แปลว่าสารอาหาร คำต่อมาอันที่สอง ท่านสุยหัวเหออู้ ท่านสุยหัวเหออู้ แปลว่า คาร์โบไฮเดรต ฟังช้าๆนะ ท่านสุยหัวเหออู้ แปลว่าคาร์โบไฮเดรต ต่อมาคำที่สามกันเลยนะคะ โปรตีนภาษาจีนเรียกว่า ตั้นไปจื้อ ตั้นไปจื้อ แปลว่าโปรตีน คำที่สี่ ถ้าไขมันเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ ไขมันภาษาจีนเรียกว่า จื้อฝัง จื้อฝัง แปลว่าไขมัน จื้อฝัง ไขมัน ต่อมาคำที่ห้า คำว่า หญิงหยาง หญิงหยาง แปลว่าโภชนาการ หญิงหยาง แปลว่าโภชนาการ คำต่อมา อาหารเสริมเขาจะใช้ภาษาจีนพูดว่า หญิงหยางผิน หญิงหยางผิน อาหารเสริม หญิงหยางผิน อาหารเสริม ต่อมาคำว่ากลูโคส ภาษาจีนเรียกว่า ผูเถาถัง ผูเถาถัง แปลว่ากลูโคส ผูเถาถัง กลูโคส คำต่อมา เกลือแร่ คำว่าเกลือ เกลือแร่ ภาษาจีนเรียกว่า ข่วงเหยียน ข่วงเหยียน แปลว่า เกลือแร่ ข่วงเหยียน เกลือแร่ ต่อมาคำว่าแคลอรี่ แคลอรี่ ภาษาจีนเรียกว่า ขาลู่หลี่ มันจะคล้ายทับศัพท์นิดนึงนะ ขาลู่หลี่ แปลว่า แคลอรี่ ขาลู่หลี่ แคลอรี่ คำสุดท้ายที่มาฝากในวันนี้คือคำว่า วิตามิน วิตามินภาษาจีนเรียกว่า 维生素维生素维生素แปลว่าวิตามิน โอเคค่ะ วันนี้ก็เอาคำศัพท์เกี่ยวกับในเรื่องของโภชนาการมาฝาก สิบ คำนะคะ ไปก่อนนะคะ วันนี้มาเจอกันใหม่ใน chapter ที่สอง บทที่ สิบห้า ในวันจันทร์ต่อนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 再见。